คุณผู้ชมคะบรรษัทกระจายเสียง NHK ของญี่ปุ่นรายงานว่าสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตแห่งญี่ปุ่นทรงตรัสกับคนใกล้ชิดนะคะว่ามีพระราชประสงค์ต้องการจะสละพระราชบัลลังก์ในอีก 2-3 ปีค่ะ NHK รายงานว่าสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะของญี่ปุ่นพระชนมายุ 82 พรรษาทรงมีพระราชประสงค์จะสละราชบัลลังก์ ก่อนที่จะทรงมีพระสุขภาพพลานามัยไม่แข็งแรงพอที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้มากไปกว่านี้ พระองค์จะมอบตำแหน่งให้กับเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารทำหน้าที่สืบทอดต่อไป สำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นรายงานว่าพระองค์ตรัสถึงพระราชประสงค์จะสละราชบัลลังก์มาประมาณ1 ปีแล้วแต่ในรายงานอีกชิ้นของสำนักข่าวเกียวโดระบุว่าแหล่งข่าวจากสำนักพระราชวังปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง เจ้าชายนารุฮิโตะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนสมเด็จพระจักรพรรดิมาระยะหนึ่งแล้ว